อ่ะวันนี้จะเรียกว่าอัปเดตเซิร์ฟเวอร์ประจำสัปดาห์ได้หรือเปล่า เห็นว่าวันนี้ PB เนี่ยจะอัปเดตระบบฉายาเข้ามาใหม่นะครับ เห็นว่าจะอัปเดตระบบฉายาใหม่นะครับ คือคือฉายาเนี่ยมันน่าจะเหมือนเดิมแหละ แต่ว่าไม่รู้ว่าอัปเดตระบบเนี่ยน่าจะอัปเดตเงื่อนไขมาหรือเปล่านี่ผมก็ไม่รู้นะ แต่ว่าของในคลังเนี่ยรู้สึกว่าจะไม่ได้อัปเดตเลยหรือเปล่า หรืออัปเดตแหละแต่แบบ มันก็เอาของเก่าวนมาขายเงี้ยเหรอ อันนี้ผมก็ไม่รู้นะ แต่ก็นะครับ อ่า แต่ก็นะของในคลังตอนนี้ก็เป็นแบบนี้นะ แต่คลิปนี้ผมจะมาสุ่มเจ้ากล่องนี้นะผมก็คือในกล่องเนี้ยมันมี AUG HBAR ถาวรอยู่เห็นไหมมันมี AUG HBAR ถาวรอยู่เว้ยเดี๋ยวผมจะสุ่มให้ท่านผู้ชมดูดูซิว่าผมเนี่ยนะฮะฉายาตะนาเกลือเนี่ยมันจะเป็นยังไง มันจะยังอยู่ในตัวผม มันยังจะสถิตอยู่ในตัวผมหรือเปล่านะครับคลิปนี้เรามาลองดูกันอ่ะเปิดมาจัดมาผมอาจจะไม่สุ่มจนแค้นหมดนะ แต่ว่าเอาเท่าที่อยากจะสุ่มแล้วกันนะเนาะเพราะว่าคือ AUG HBAR เนี่ยมันก็ไม่ใช่สิ่งที่ผมอยากได้หรอกนะครับ แต่ก็เอามาประดับคำไว้ก็ดี หกสิบห้ากล่องนะครับ หกสิบห้ากล่อง อ่ะ เรามาดูกันมันจะออกหรือเปล่านะครับผมด้วยนะด้วยความเป็นตะนาเกลืออืมนี่ ลองดูว่าจะได้ปะวะ จัดมา จัดมา โอ้โหกล่องเทาเนี่ยครับกล่องเทามาเลยเนี่ยครับอือหือเกลือกว่านี้ไม่มีแล้ว แต่ที่แน่ๆเนี่ย ผมอยากได้ไอ้ Gold Ticket ไง คือถ้าเราถ้าเราได้ Gold Ticket เยอะๆเนี่ย มันก็เวลามีของถาวรอะไรมาให้แลกเนี่ย มันก็จะแบบเราก็จะได้เลยนะครับ เออเราก็จะมีเอาไงเก็บไว้แลกอะอะนะครับ เหลือสิบห้ากล่องแล้วไม่ออกเลย ผมบอกได้คำเดียวว่านิ่งกริบมาก มันจะนิ่งไปไหนเนี่ย โอ้โหท่านผู้ชมครับ เงียบจริงๆ เงียบจริงๆ เดี๋ยวดูดิเผื่อมันบั๊กเปล่าแบบเผื่อมันเข้าตัว <laughs> เผื่อมันเข้าตัวเว้ย เออเฮ้ยไม่มีนะ เออโอ้จบเลย โอ้เย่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 เอออ่ะจัดมาครับ เอาอีกสักเท่าไหร่ดี เอาประมาณนี้แล้วกัน อ่ะ ไม่อยากเทหมดนะครับ ห้าสิบสามกล่อง จัดมา อุ้ย เรียบร้อย เรียบร้อย <laughs> โอ้ยเหลือสี่สิบสองกล่องใครจะรับผิดชอบ กูถามจริง เออเปิดเปิดไปแล้วกันนะครับ เออ เรียบร้อยครับ เรียบร้อย โอเค โอเค เรียบร้อยครับผม AUG นี่นะครับผมโอ้โหท่านผู้ชมครับดำเลยนะผมดำเมี่ยมเลยนะดำมันไข่เลยทีเดียวนะผม นะโอ้โหเรียบร้อยครับผมกับ อาร์เคสบาร์นะครับผมเรื่องจำนวนกระสุนเฮ้ยอ๋อ <laughs> ไอไออาร์ตัวนี้กระสุนมันเยอะอยู่แล้วนี่หว่าสี่สิบสองนัดนะครับผมก็นะถ้าเทียบกับ ตัวย้อมสีนะครับตัวย้อมสีหกสิบสามนัด นะครับตัวดั้งเดิมสี่สิบสองนัดโอเคโอเค มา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 เล่นเลยเล่นเลยได้เฉย ไอ้ได้ไม่เท่าไหร่หรอก แล้วไอ้กล่องที่เหลือกูเนี่ย <laughs> เอ้ยมาจัดนะครับผมสลายความเป็นตานาเกลือมันก็เกลืออยู่ดีมันก็รู้สึกเกลือเกลือก็ไม่รู้ <laughs> มาครับจับมาเลยฝั่งตรงข้ามไม่ต้องเกรงใจข้าหรอกนะลุยมาเลยพวกเจ้าก็วิ่งเข้าเข้ามาให้หมดเลย ไหน อุ้ย headshot นะ you know โอ้โหแต่กูก็จะแต่กูก็จะตายอยู่แล้ว you know อุ้ยอุ้ย แต่อาร์ตัวเนี้ยมันมันยิงนิ่งอยู่แล้วนะครับอันนี้ผมใส่ยาควบคุมแรงถีบช่องสุดท้ายนะครับ แล้วก็ใส่ยามีดนะครับคือปืนเนี้ยมันยิงดีอยู่แล้วนะ อืม ยิงนิ่งยิงอะไรดีอยู่แล้ว โอ้โหเรียบร้อยนะครับผมแต่ก็ ยิงเข้าเต็มกระหม่อมกูเลยนะครับผม คนน้อยจังคนไทยไปไหนหมด Headshot เต็มเต็ม Headshot เนี่ย you know แต่พูดถึงมันก็มี มันก็มีปืนตัวเนี้ยขายถาวรแบบใช้ point ในการซื้อซึ่งผมมองว่า เอาจริงๆนะ ถ้าคนแบบ ถ้าคนแบบไม่ไม่อยากได้อะไรมากอ่ะ ก็ไม่แนะนำให้สุ่มนะเพราะว่ามันก็มีแบบ point ขายอยู่นะครับ แบบ point มันก็ไม่มีลวดลายเนาะแต่ว่าเรื่องจำนวนกระสุนเรื่องอะไรเงี้ยแม่งก็ไม่ต่างอะไรกันเลยนะแม่งก็เท่ากันเลยนะก็พูดตามตรงว่า กูก็ไม่น่าสุ่มหรอกเอาจริงๆอะ <laughs> โอ้ตายตายตาย เฮ้ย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 เล่นกูแล้วอุ้ยอุ้ยเล่นกูแล้วโอ้ยดูดิครับจากความนิ่งความ อะไรของเจ้าปืนตัวนี้นะครับก็เนาะคนที่เล่นปืนนี้เป็นขาประจำอยู่แล้วนั่นกูยิงโดนยิงหัวกรอบเลย วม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  วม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  เฮ้ยอุ้ยเหลาเขาแล้วกูจามเลย อืม อือหือ แน่มา จัดมา นี่จัดมาหัวกรอบหมดอะจริงหัวกรอบเฮชอตได้ยูโน่อะ โอ้ยหน้าเด้งโอ้โหนี่นี่ดูดู เรียบร้อยครับมีคนกำลังจะโดนเหลาภายในสามเรียบร้อยครับยังนับไม่จบเลยนะฮะ โดนเหลาไปแล้วเอ้ย อืมกู โอ้ย นิ่งเกินนิ่งเกินอุ้ยดูดิครับ ปืนดีเกินปืนดีเกิน โอ้ยดูดิครับดูดิครับเอ๊ะ เห็น โอ้ยใจเย็นอย่าถือมีด โอ้ยโอ้ยดูดิครับ มันขนาดไหนอ่ามันขนาดไหนอ่า โอ้ยเรียบร้อย บอกเลย บอกเลยว่าโอ้ยดูดิครับมันขนาดไหน โอ้ย แต่เอาจริงๆครับไม่ไม่กวนตีนนะคนดูนะผมไม่กวนตีนนะปืนมันดีอยู่แล้วนะครับ <laughs> บวกกับใส่ยาคุม ยิงย้ำๆยังไงก็ยิงโดน อืม เรียบร้อยหลับ หลับสบายที่นอนซาติน โอเคนะครับผมก็ได้ลองปืนกันไปนะครับเดี๋ยวเราไปหาห้องต่อไปกันต่อละกันเนาะ เล่นแมทเลยมา เฮ้ยเฮ้ยกูตกใจโอ้โหกูรุ่งเลยโอ้โหโอ้โหโอ้โหห้องนี้มันรวดเร็วมากห้องนี้มันรวดเร็วมากโอ้โห ห้องนี้มันรวดเร็วมาก <laughs> โอ้โห ห้องนี้มันรวดเร็วจริงๆมาจัดมาเลยหัวกรอบหัวกรอบยูโนเนี่ยหัวกรอบยูโนเลย หน้าเด้งโอ้โหทำไมหน้าพี่หน้าพี่เด้งล่ะโอ้ย ทำไมหน้าหน้าพี่ถึงต้องเด้งล่ะฮะ อืมไม่ชอบใจเลยไม่ชอบใจเลย หน้าเด้งแล้ว โอ้ขอร้องแหละหน้าอย่าเด้งเลย โอ้โหทางซ้ายก็มาโอ้ย หน้าเด้งแล้ว แต่เพื่อนยิงปะ โอเค โอ้ย เอาว่ะเอาว่ะแตกได้อย่างใจจริงๆนะฮะหลังจากวิกเด้ง หน้ากากเด้งหัวเด้ง อือหือปั๊มเลือดด่วน โอ้ อยากออกบ้านนะออกไม่ได้เลย <laughs> ไปเซ็นกันจ้าโอ้ย ห้องนี้ตึงห้องนี้ตึงโอ้ย ไปเลยเพื่อน ห้องนี้ตึงห้องนี้ตึง นะครับ ยิงเข้าหัวทั้งนั้นเลย สวยทำดี ขอบคุณในความหน้ากากกูเด้ง โอ้โห ต้องยืนบ้านจริงๆไม่ยืนบ้านไม่ได้หรอก โอ้โหไม่ยืนบ้านไม่ได้จริงๆ ไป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  สวยสวยสวยรูดเลยรูดเลยครับ รูดเลย ไม่ออก ออกซ้ายหรือเปล่า ต้องถอยเข้าบ้านอย่างเดียวเลยโหนาทีนี้ดีว่ะมันว่ะ มันว่ะมันว่ะ อย่างเงี้ยแหละ อย่างเงี้ยแหละเดี๋ยวเดี๋ยวหนึ่ง มีคนจะรอสอยเรา นะครับ จี เจ็ด รูนหัวโอ้โห จี เจ็ด นี่สุดยอดนะลั่นดีมากเลย จี เจ็ด ไกลๆก็ต้องเอานะครับ <laughs> ไกลๆก็ต้องฟันนะครับไม่ฟันไม่ได้หรอก โอ้โห จี เจ็ด ดังโบ๊ะเลย จี เจ็ด ดังโบ๊ะเลย ลูกซอง เนี่ยดุดันไม่เกรงใจใครจริงๆนะครับแต่เกรงใจผมหน่อย <laughs> เกรงใจผมหน่อยเดี๋ยวผมไม่มีบท เดี๋ยวผมไม่มีไฮไลท์โหดๆเดี๋ยวไม่มีไฮไลท์โหดๆไปลง TikTok ยิงคนหน้าโดนคนหลังมันสุดยอดจริงๆเลย หรือเมื่อกี้ผมจะยิง หรือเมื่อกี้มันโดนคนหน้าวะ โอ้โห ดูเดี๋ยว จี เจ็ด นะ ลั่นลั่นโบ๊ะโบ๊ะกันเลยทีเดียว เอ้ยติดศพอีกแล้ว อืมโอ้ย ขอโทษนะครับ ขอโทษนะครับพี่ สวยครับ โอ้โหลูกซองโดนลูกซองเป่าหัวห้องนี้นี่ จี เจ็ด ทั้งนั้นเลย ห้องนี้ จี เจ็ด ที่ส่วนส่วนใหญ่ได้ จี เจ็ด ทั้งนั้นเลยนะ หลายคนเหมือนกันอะ
Blue team win.
มีคนลำดาบและเซเบอร์ต่อหน้าเลยวะ <laughs> กูอยู่ไม่ได้แล้วขอโทษนะผมฟันเออลืมบอกปืนนี่มันมันซ่อมด้วย point นะแปดสิบเก้า point นะครับผมนะอ่ะโอเคการเล่น Arc HBAR ของผมมันก็มีเพียงเท่านี้นะครับก็คือ มันอาจจะไม่มีอะไรมากนะในคลิปนี้ เพราะว่าผมก็แค่อยากจะมาสุ่มเล่นๆ ก็คือจริงๆก็ไม่คิดว่ามันจะสุ่มได้หรอกนะครับผมก็แค่แบบ มาสุ่มให้ดูเฉยๆแล้วก็เล่นนิดๆหน่อยๆนะครับก็กลายเป็นว่าสุ่มได้นะครับผมก็เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะเดี๋ยวผมขอตัวไปเล่น AUG อ่าตัวนี้ก่อนละกันนะขอไปเล่นปืนตัวนี้ก่อนละกันนะสุ่มได้มาสักทีนะครับผม โอ <laughs> เคผมไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าผมขอบคุณผู้ชมมากครับผมแล้วเจอกันครับผม
I'm following your lead, I'm following the feeling. I'm conquering this fear, I'm busting through the ceiling. I'm